ร้อยเรื่องไทยแลนด์ เมืองเลยมีเสน่ห์หลายอย่าง โดยเฉพาะความเป็นเมืองแห่งผี ผีที่พูดถึงนี้ไม่ใช่ภูตผีปีศาจ แต่เป็นงานเทศกาลประเพณีเกี่ยวกับผีที่ขึ้นชื่อของเมืองเลยค่ะ งานแรกคือเทศกาลผีขนน้ำ หรือการไหว้ผีบรรพบุรุษ เพื่อแสดงความเคารพและรำลึกถึงบุญคุณที่คุ้มครองชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ฝนตกต้องตามฤดูกาล และเกิดความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ ส่วนอีกงานคือเทศกาลผีตาโขน การละเล่นพื้นบ้านที่มาจากเรื่องราวของพระเวสสันดร และพระนางมัทรีเสด็จออกจากป่ากลับพระนคร โดยผีป่าและสัตว์ทั้งหลายแฝงตัวมากับชาวบ้านเพื่อร่วมขบวนส่งเสด็จ เรียกกันว่าผีตามคน และเพี้ยนเสียงมาเป็นผีตาโขนในปัจจุบันนั่นเอง และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์